สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำการเสนอตัดต่อคลิปในแอป CapCut นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เพิ่มวิดีโอที่ต้องการกดเพิ่ม เพิ่มวิดีโอความยาวตามที่เราต้องการเลยนะครับ ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ สามารถใส่ในนี้ได้เลยนะครับ ใส่ให้วิดีโอมันดูสวยขึ้นนะครับ มีหลายเอฟเฟกต์ให้เลือกมากเลยครับ เลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการตรงกับใจตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับ เลือกความยาวของเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับ ว่าต้องการให้อยู่จุดระหว่างไหน เอาต่อไปครับ ต่อไปคือการเพิ่มรูปภาพนะครับ กดไปยังที่เพิ่มเลือกรูปภาพที่ต้องการนะครับ ได้รูปภาพแล้วกดติ๊กถูกนะครับ กดไปที่เพิ่ม ใส่ต่อหลังคลิปวิดีโอที่ต้องการนะครับผม จะใส่กี่รูปก็ได้นะครับ ไม่จำกัดความยาวของวิดีโอนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับ
18 นาที
ขอบคุณครับผม